ประเทศไหนน้ำมันแพงสุด ประเทศไหนน้ำมันถูกสุดในอาเซียน อ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงพลังงานนะครับ อันนี้เขาสำรวจมาเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ เอาที่น้ำมันเบนซินก่อนนะครับ สิงคโปร์ ลิตรละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า บาท ลาว เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สอง บาท กัมพูชา ห้าสิบหกจุดสองหก บาท ฟิลิปปินส์ลิตรละ ห้าสิบห้าจุดห้าสาม บาท เวียดนาม สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า บาท อินโดนีเซีย สี่สิบเจ็ดจุดห้าสี่ บาท เมียนมา สี่สิบห้าจุดเก้าสี่ บาท ไทย สี่สิบสี่จุดห้าห้า บาท มาเลเซีย สิบหกจุดห้าหนึ่ง บาท บรูไนนะครับ สิบสามจุดห้าสอง บาท อ่า ต่อไปจะเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ สิงคโปร์ ลิตรละ แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ บาท ฟิลิปปินส์ ห้าสิบแปด จุดสามเจ็ด บาท กัมพูชา ห้าสิบสี่จุดเก้าห้า บาท ลาว ห้าสิบสองจุดสามเจ็ด บาท อินโดนีเซียลิตรละ ห้าสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง บาท เมียนมา ห้าสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด บาท เวียดนามลิตรละ สี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด บาท ไทยลิตรละ สามสิบสี่จุดเก้าสี่ บาท มาเลเซียลิตรละ สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง บาท แล้วก็บรูไนนะครับ ลิตรละ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง บาท สรุปเลยนะครับ ประเทศที่ราคาสูงสุด เบนซินก็คือสิงคโปร์ลิตรละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า บาท ประเทศที่ราคาต่ำสุดก็คือบรูไนนะครับ ลิตรละ สิบสามจุดห้าสอง บาท ส่วนดีเซลนะครับ สิงคโปร์ลิตรละ แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ บาท บรูไนนะครับ ลิตรละ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง บาทครับ ส่วนวันนี้นะครับ แปด กรกฎาคม ตีห้านะครับ น้ำมันเขาลงแล้วนะครับ ลิตรละ สาม บาท สงสัยจะให้ฉลองแบบว่าเดินทางวันหยุดยาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยเบนซินน่ะเหลือลิตรละ สี่สิบเก้าจุดสี่หก แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดสองแปด แล้วก็ อี ยี่สิบ ลิตรละ สี่สิบจุดสี่สี่ บาทครับผม